สวัสดีค่ะ ค่ะ เด็กๆทุกคนคะเช้าวันนี้นะคะ เด็กๆมาพบกับคุณครูอุ่นและคุณครู
เยาวนาถค่ะ
ค่ะ คุณครูคะวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรที่จะนำเสนอให้กับเด็กๆคะ
ค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆก็เรียนหน่วยต้นไม้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับ ใบไม้กันดีกว่าค่ะ ชื่อว่ากิจกรรมอะไรคะครูอุ่น
กิจกรรมใบไม้สร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหม ใบไม้เนี่ยนะคะ มีประโยชน์นะคะ ใบไม้ที่ร่วงหล่นแล้ว เราสามารถนำมาสร้างเป็นชิ้นงานสร้างสรรค์ได้สวยงามเช่นกันนะคะเดี๋ยวเด็กๆมารู้จักวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะทำกิจกรรมกันนะคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะไป เลือกใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นมาทำค่ะ ใบไม้ก็มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ อย่างที่สองค่ะ คุณครูอุ่นค่ะคุณครูอุ่น
มีอะไรคะ เด็กๆขานี่คือสีเทียนนะคะ สีเทียนที่เด็กๆใช้กันอยู่นะคะ
ค่ะ อย่างที่สามคือกระดาษขาวค่ะ กระดาษ A4 นะคะ ที่บ้านเด็กๆก็คงจะมีกันทุกคนนะคะ
ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าแผ่นรองนะคะ แผ่นนี้ใช้สำหรับรองกระดาษนะคะ เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะ ไว้ทำอะไรนะ
ค่ะ
เอาล่ะคุณครูคะเดี๋ยวเราจะเอากระดาษ A4 นะคะ ใส่ลงไป
ค่ะพอหนีบได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระดาษก็จะไม่ร่วงหล่นลงมาค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะมาดูกันต่อนะคะว่าวิธีการทำเราจะทำกันยังไงนะคะ
ขั้นที่1นะคะ หยิบใบไม้แล้วก็สอดไปใต้กระดาษ A4 นะคะ หลังจากนั้น ก็ให้เด็กๆถูใบไม้ เพื่อให้มองเห็นลายเส้นและส่วนประกอบของใบค่ะ ขั้นที่2นะคะ วาดภาพต่อเติมให้เป็นภาพที่สื่อความหมายตามจินตนาการนะคะ เช่น เด็กๆจะวาดเป็นรูปสัตว์อะไรก็ได้นะคะ แต่งานชิ้นนี้ครูอุ่นก็วาดเป็นรูปอะไรเด็กๆคอยสังเกตดูนะคะ เด็กๆเริ่มมองเห็นชัดใช่ไหมคะกำลังจะเป็นรูปอะไรนะ เด็กๆดูให้ดีนะคะ เพียงแต่เด็กๆต่อเติมด้วยเส้นค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆนำสีมาระบายตกแต่งนะคะ ให้เป็นรูปที่สวยงาม เอาละ ตอนนี้จะเป็นรูปอะไรแล้วนั้นเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เป็นสัตว์น้ำนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็สามารถทำพื้นหลังนะคะ วาดต่อเติมนะคะ เราจะให้บรรยากาศเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ตัวนี้ให้ดูดีสวยงามอย่างไร เด็กๆก็สามารถต่อเติมได้เลยค่ะ ต่อเติมตามจินตนาการนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้คุณครูอุ่นทำพื้นน้ำ แล้วก็เพิ่มต้นสาหร่ายนะคะ ให้เจ้าปลาน้อยตัวนี้เพื่อให้ว่ายเล่นน้ำอยู่ในน้ำนะคะ เห็นไหมคะ ยากไหมคะเด็กๆ ในที่สุดผลงานก็ ออกมาเป็นเช่นนี้ค่ะ
ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ คุณครูเยาวนาถค่ะไม่ทราบว่าเด็กๆได้รับประโยชน์อะไรจากงานชิ้นนี้บ้างคะ
ค่ะ ประการแรกเลยนะคะ เด็กได้รับการพัฒนากล้ามเนื้อตาให้ประสานสัมพันธ์กับมือค่ะ
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูก็คิดว่ายังส่งเสริมในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆมีจินตนาการ สามารถสร้างชิ้นงานได้ด้วยตนเองด้วยค่ะ
ค่ะ เด็กๆสามารถ ทำผลงานชิ้นนี้ที่บ้านได้นะคะ
ค่ะ
แล้วคุณครูจะรอชม ผลงานของเด็กๆนะคะ
ค่ะ ส่งมายังในอัลบั้มได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอุ่นกับคุณครูเยาวนาถนะคะ
เยาวนาถ
ก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ